กลัวใจเธอจะไม่อินไม่เอากลัวเธอไม่ยอมไม่อยากจับเธอมาตรงนี้บอกบอกว่าฉันน่ะรักบอกบอกให้เธอได้ยินทุกวันที่เธอได้ฟังบ่อยๆเธอมาจากที่ไหนเธอมาจากดาวดวงไหนแค่เพียงพบกันใจก็หวั่นไหว เพียงเธอก็คลั่งไคล้ จะมีเข้าไปเต็มใจทำเราละลายไปไม่รู้ตัว เจอแมวเจองูเจอครูเจอใครก็คิดถึงเธอ Oh missing her ตอนเรายังละเมอกลายเป็นหน้าเธอหมดแล้วมันโดนไปทั้งตัวมันชวนทั้งหัวใจว่า I love you love you Baby only you อยากลองจะถามดู Oh can you be my girl โลกก็เปลี่ยนสีไปแค่ได้มองตาของเธอมันอบอุ่นหัวใจแค่เพียงตอนเธอยิ้มมา อะไรมันคงสวยงามถ้าเพียงแต่เธอนั้นเข้ามาใกล้มากกว่าเป็นแค่ friend อยากให้เธอเป็นคนรักแต่ยังไม่กล้าบอกรักกลัวใจเธอจะไม่อินไม่เอากลัวเธอไม่ยอมไม่อยากจับเธอมาตรงนี้บอกบอกว่าฉันน่ารักหลอกหลอกให้เธอได้ยินทุกวันให้เธอได้ฟังบ่อยๆ I I I love you I I I oh I I I love you รักนะครับรักนะ girlfriend Get down oh baby คิดถึง miss you like crazy Get down honey มันจะดีแค่เพียงมีเธอตรงนี้มันจะมีแค่ you and me มันคงดีเหมือนใน movie Just wanna มีเธอทุกที่ oh baby you drive me crazy นี่นะฮะกลัวใครจะมองใครจะจ้องใครจะลองเข้ามากลัวเธอจะคุยใจมันจะลุยเดินเข้าไป say ใช่ไหม baby sorry อยากที่จะห่วงไว้ควรจะเป็นแฟนแค่เพียงยังไม่กล้าจะบอกมีอะไรที่เธอรู้ว่าฉันนั้นแค่ไกลแค่กลัวว่าเธอจะชอบ เสียไปแค่ได้มองตาของเธอมันอบอุ่นหัวใจแค่เพียงตอนเธอยิ้มมาอะไรมันคงสวยงามถ้าเพียงแต่เธอนั้นเข้ามาใกล้มากกว่าเป็นแค่เพื่อนเธอเป็นคนรักแต่ยังไม่กล้าบอกรักกลัวใจเธอจะไม่อินไม่เอากลัวเธอไม่ยอมไม่อยากจับเธอมาตรงนี้บอกบอกว่าฉันน่ารักหลอกหลอกให้เธอได้ยินทุกวันให้เธอได้ฟังบ่อยๆ I I I love you I I I oh I I I love you รักนะครับรักนะ girlfriend ยิ่งพบเธอยิ่งพาหัวใจ ลงไปลอยไปยิ่งไกลเหนือฝัน หากได้รักกันจะทำทุกวันให้ everyday จะมีแต่ have fun อยากเปลี่ยนเธอเป็นคนรักแต่ยังไม่กล้าบอกรักกลัวใจเธอจะไม่อินไม่เอากลัวเธอไม่ยอมไม่อยากจับเธอมาตรงนี้บอกบอกว่าฉันนั้นรักบอกบอกให้เธอได้ยินทุกวันให้เธอได้ฟังบ่อยๆ I love you I O I love you รักนะครับรักนะ girlfriend
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีคุณก่วง สวัสดีเพื่อนร่วมงานของอีฉันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันที่ยังเอ่อติดร่างวันหยุดอยู่ <laughs> แล้วก็ขอบคุณการรายงานของคุณผู้ฟังที่ส่งกันมาแบบดูเดือดมากเลยทีเดียวว่า สัปดาห์ที่แล้วแทบจะเป็น Cable Radio ค่ะ แน่นอนกับคุณผู้ฟังเราผ่านการเป็นเจ้าของคลื่นมากันทุกคนแล้ว
จริงจริง
เมื่อคนหนึ่งลา คนหนึ่งสวม บางคนเคยจัดตั้งแต่เช้ายันค่ำ
ถูกครับ
บางคนจัดตั้งแต่ค่ำยันเช้า
อืม
เราทำกันมาหมดแล้วนะคะ ถ้าคุณเจอดิฉันแบบนั้นช่วงนั้นคุณอาจจะเอียนดิฉันไปเลยก็ได้ อย่าเพิ่งเอียนเคเบิลและแนน เพราะว่าเขาคือคนดี เป็นคนดีที่กู้ชีพพวกเราใช่ไหมคะ
ต้องถูกต้อง
ในวันนี้เป็นวันของพวกเขาค่ะ Cable Radio <laughs> ขอบคุณเคเบิลแล้วก็ขอบคุณแนนนะคะ ที่แทนอ้อมทั้งวันจันทร์ยันศุกร์เลยทีเดียวนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังที่รายงานกันมาว่า เป็นยังไงบ้างอ่ามีใครมาจัดแทนบ้างเหมือนเขามันเป็นคุณครูป่ะคะคุณผู้ฟัง พี่กวงเหมือนเป็นครูไหมคะ
ใช่ครับ
เอาอยู่ๆก็มีนักเรียนมาว่า
รายงาน
รายงานนะคะคุณครูคะ
อืม
วีคที่ผ่านมานะคะ ผลประกอบการของคุณครูค่ะ
อือฮึ
มีใครมาทำอะไรตรงนี้แทนบ้างนะคะ ส่งข้อความมาไม่เจอคุณครูเลยค่ะ
ใช่
แต่มาเจอเพื่อนคุณครูแทนนะคะ
หัวหน้าห้องรายงานมาแล้ว
เฮ้ยเรียกได้ว่าขอบคุณกันแปลว่าคุณผู้ฟังก็ฟังกันอย่างเหนียวแน่นนะคะจริงๆ
ครับ
ถ้าเขาให้จัดมาจากญี่ปุ่นได้นี่ฉันทำมานะ
ครับ
พี่ขวงว่าดิฉันทำได้ไหม
โอ๊ย สบายมาก
เนาะ
เพราะบ้านนู้นคุณก็ทำใช่ไหม
ถ้าบ้านนู้นนะต้องทำ
<chuckles> อืม
นะคะ แต่ก็คนสบายคนละแบบนะคะ
อืม
เรียกได้ว่าก็ไปพักในรอบเท่าไหร่วะพี่ขวงโควิดดิฉันไม่ออกจากประเทศเลย
อืม ถ้ารวมก็น่าจะ สี่ ปีแล้วไหม
สี่ปี
อืม
อาจจะเป็นคนเดียวที่ซ้ำที่ออกหลังที่สุดปะ
อืม ใช่ ๆ
น่าจะเป็นดีเจคนเดียวเลย ที่ช่วงโควิดไม่กระดิกตัว
อืม
คนอื่นเขาเริ่มออกกันคุณอ้อมยังไม่เหมือนคุณผู้ฟังยังไปเที่ยวมากกว่าอ้อมเลยป่ะพี่กวง
<chuckles> น่าจะ น่าจะ
ต่างจังหวัดอ้อมก็ไม่ไปป่ะ
ใช่ ก็ไปวัดอะเต็มที่ใช่ไหม
เออแค่นี้นะ
<chuckles>
เออก็ไปโผล่อยู่ลำพูน
อืม
เอ่อพิษณุโลกอ่าไปวัดวันนั้น อ่าใช่ไหมคะ เห็นอยู่ได้ตามนั้น
ครับ
จริงๆไม่ใช่ไม่อยากไปเที่ยวคุณผู้ฟังการไปเที่ยวอ่ะเป็นสิ่งที่ดีนะ
ใช่ ๆ
มันก็แต่ถ้าไปแล้วต้องทิ้งตัวจริง ๆ ถูกไหม ทิ้งกันไปเลยแล้วอย่าไปกังวลเรื่องงานป่ะเพราะถ้ากังวลงานมันก็เหมือนเอางานไปเที่ยวด้วยมันก็จะไปเที่ยวกันอย่างไม่เต็มที่คุณต้องทิ้งตัวเหมือนดิฉันค่ะต่อให้เครื่อง
ใช่
delay สี่ชั่วโมงก็ทิ้งมันไปเลยค่ะ แล้วถ้าคุณรู้ว่าสี่ชั่วโมงนี้ฉันใช้ชีวิตอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะการที่คำว่าเครื่อง delay
ครับ
อยากฟังไหมคะ
ฮะ
ดิฉันอยู่บนลานสนามบินนะคะ ไม่ได้ลุกเดินไม่ได้ทำอะไรเลยเครื่องเลี้ยวเครื่องเอาถอยหลังแล้วค่ะ
นั่งกองอยู่ในในเครื่องเลยไม่ลงจากเครื่องเลยครับโอ้ตาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดิฉันคือผู้โชคดีค่ะ flight ดิฉันเก้าโมงห้าสิบห้า late สักสิบนาทีไม่ได้มีปัญหาอะไรมากอยู่แล้วนะคะสิบโมงห้านาทีล้อถอยหลังออกใช่ไหมคะเพราะว่ามันทิ่มหน้าเข้าใช่ไหมคะ
อือฮึ
ถอยหลังออกค่ะถอยดีกว่า ถอยไปเรื่อยๆนะคะ ก็กลับหัวใช่ไหมคะเตรียมที่จะพุ่งตรงไปข้างหน้า
อืม
ไม่รู้ถอยไปในระดับไหนดิฉันยังไม่ทันได้ รู้สึกไหวตัวอะไรเท่าไหร่อยู่ๆเครื่องนั่นนิ่ง
อืม
แล้วก็เหมือนมีประกาศอะไรนิดหน่อยแต่ก็ไม่ทันได้สนใจฟังมากก็นึกว่าแบบรอคิว
อืม อืม
ตอนนั้นกำลัง กำลังจะออกนอกประเทศในรอบสี่ปี
อือฮึ
ก็ alert นิดๆสักแป๊บหนึ่ง อ้าว มีการขยับเครื่องอีกทีหนึ่ง ประกาศก่อนว่า ก็มีปัญหานิดหน่อยแต่ไม่บอกว่าปัญหานั้นคือสิ่งใด
อืม
และข่าวมันก็เคยมาช่วงตั้งแต่ต้นวีคเนาะตั้งแต่ต้นเดือนน่ะ
ใช่
ตื่นเต้นกันยิกเลยประเทศนี้ด้วยอืมก็ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่
อืม
ก็ไม่มีอะไรนะ
อือฮึ
ทุกคนก็ดูพยายามทำให้ทุกอย่างราบรื่นคนในบนเครื่องบินพนักงานทุกท่านก็ทำหน้าที่ได้อย่างดี <coughs> สักพักประกาศ พร้อมกับ ขยับเครื่องค่ะไม่ได้ขยับถอยหลังแล้วนะคะขยับเข้า
ขยับเข้ากลับที่เดิม
แต่ไม่ที่เดิมด้วย
อ๋อเหรอ
<coughs> ขยับเข้าแต่ไม่ที่เดิม
อืม อืม
ขยับเข้าแต่ไม่ที่เดิมแล้วก็ไม่ได้บอกว่าปัญหาคืออะไรแต่บอกแค่ว่ามี
อืม
trouble นิดๆนะคะแต่ว่ากำลังแก้ไขขอบคุณที่เข้าใจจริงๆอยากจะตอบที่เขาประกาศว่าอะไรรู้ป่ะ
อืม อืมไม่เข้าใจ
ไม่ได้เข้าใจแต่ไม่มีทางเลือก <laughs> แล้วพอดีนั่งอยู่แถวหน้าๆ
อืม อืม
ก็จะได้เห็นว่าเขาเปิดประตูนะคะ ปกติเราจะไม่รู้อะไรเพราะเราอยู่ข้างหลังใช่ไหมแต่นี้อยู่ข้างหน้าเขาเปิดประตู
อืมใช่ๆ อืม
มีพนักงานของของของการกับตรงนั้นนะคะท่าอากาศยานละมั้งขึ้นมาเพื่อมาดู
อืม อือฮึ
ก็แล้วเขาก็จะประกาศเป็นระยะแล้วเราก็รู้เลยว่า เรื่องมันก็คงมียาวเพราะอะไรรู้ป่ะ
อือฮึ
เจ้านักเขาเรียกอะไรนะนักบิน
อืม
ประกาศเป็นภาษาญี่ปุ่นรัวๆเป็นเป็นสายการบินญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นยาวประมาณสี่นาที ไม่ต้องหวังแปลภาษาอังกฤษละ
อืม
แปลว่าเรื่องยาว
อืม
ถ้าเขาอธิบายด้วยการยาวสี่นาทีอะคุณผู้ฟัง
อืม
มันต้องยาวแน่ๆป่ะ
อืมใช่ครับ
สรุปอะเครื่องมีปัญหา
อืม
เอาขึ้นยังไม่ได้แต่ตัวเครื่องไม่มีปัญหานะต้องแยกก่อน
อืม
ตัวเครื่องไม่ได้มีปัญหาแต่มันมีอะไรบางอย่างโชว์ว่าเหมือนระบบ
อืม
ว่ามีปัญหาและยังติดต่ออะไรไปไม่ได้เท่าไหร่เพราะมันเป็นเวลาที่โบอิ้งเขาก็เพิ่งตีอะไรอยู่เลยอะ
อืม อืม
ถูกไหม แต่ก็คิดในใจนะถ้ามองโลกเนี่ยดีนะ ดีกว่าขึ้นไปแล้วแล้วลง
อืม
คุณผู้ฟังให้เลือกค่ะระหว่างเรายังไม่ออกตัว และ สแตนบายอยู่บนเครื่องแบบอีฉันสักสี่ชั่วโมง
อืม อืม
กับขึ้นไปแล้ว บินไปแล้วน้อยหนึ่ง แล้วลงใหม่
อืม
คุณเลือกอะไร
ลง เอ่อ เอาอยู่บนพื้นสิครับ
คุณเลือกขอขอเหยียบอยู่ตรงพื้นใช่ไหม
อืม
ไม่ขอขึ้น
โอ้ เครื่องบินเออ
แล้วลง ไม่ถ้าขึ้นแล้วลงแล้วปลอดภัยเหมือนกันเอาอะไร
ก็ยังอยู่บนพื้นแหละ
คุณผู้ฟังให้เลือกค่ะว่าถ้าเป็นคุณ
อืม
แค่ถอยหลังออกแล้วรออยู่บนลานนั้นอ่ะสี่ชั่วโมง
อืม
กับบินออกไปแล้วน้อยหนึ่ง แล้ววนกลับมาจอดที่เดิม ถ้าเป็นคุณเป็นดิฉัน คุณอยากจะเลือกจุดไหน จริงๆเราอยู่ในสถานการณ์ที่เลือกอะไรไม่ได้นะคะ
ใช่ครับ
เลือกได้อย่างเดียวคือเลือกที่จะโมโห หรือเลือกที่จะปล่อยวางและยอมรับ แล้วก็เอาใจช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นป่ะ
ใช่
นั่นนะคะ เริ่มต้นเดินทางแห่งปีของดิฉันดิฉันก็เจอสิ่งนี้หลังจากที่ได้ บริโภคข่าวสารมาตลอดตั้งแต่ต้นปี
อืมๆ
แต่กลับรู้สึกโอเคนะ
ๆใช่
ว่าเขาไม่ตัดสินใจออกไปฝืน
ใช่ๆ
ก็คือเอาว่านี่คือความรับผิดชอบป่ะแต่จริงๆนะคะ
ใช่ครับ
การเดินทางมันเกิดอะไรขึ้นได้ทุกอย่างจริงๆคุณผู้ฟังก็ วางใจไว้แล้วก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่า มันไม่ได้มี ถ้าคนที่จะต่อเครื่องไปที่อื่นเราว่าเครียด ถูกป่ะ
อือฮึ
ถ้าต้องต่อเครื่องไปที่อื่นเนี่ยแล้วมัน delay ไปสี่ชั่วโมงพี่กวง มันยาวเลยนะ
อืม
คุณผู้ฟังบอกขอยังไม่ขึ้น หนูก็เคยนั่งอยู่ในรันเวย์พอๆกับพี่อ้อม แล้วพอกลับมาที่ gate เหมือนเดิม หนู delay ร่วมสิบชั่วโมง
ชนะ
เนื่องจากเครื่องมีปัญหาคุณผู้ฟังชนะค่ะอ้อมให้
ชนะครับ <chuckles>
บางคนบอกว่าขึ้นแล้วคงปลอดภัยก็ตื่นเต้นนะคะ เอาอันนี้ดีกว่า ใช่ไหม
อืม
ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่มาคือขอแบบยังไม่ขึ้น
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
ขอรออยู่ตรงนี้จริงๆนะ
อืม
ถ้าเขาปล่อยให้ลงไปเดินเล่นสักนิดนึงคงดี แต่คงเกะกะเขาแถวนั้น
อืม ใช่
มันมันไม่ปลอดภัยกับอะไรเลย
มันไม่ปลอดภัย ใช่
บางคนอาจจะบอกว่าถ้าจะ delay ขออยู่ใน gate ดีกว่า ก็แล้วแต่
อืม
delay แต่จริงๆมาอยู่ข้างในบนเครื่องมันอึดอัดนะ
อืม ว่า
อยู่บนเครื่องมันอึดอัด แล้วคนบางทีไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันอธิบายไม่ได้อะแล้วลุกแล้วอะไรไม่ได้อะแล้วเวลาอยู่อย่างนั้นเขาไม่ค่อยเสิร์ฟอะไรนะ
อืม อืม เขาก็ปล่อยให้รอไปงั้นน่ะ
เขาก็รอแต่เขาเพราะว่ามันมีมาตรการที่เขาเสิร์ฟไม่ได้
อืม
บางคนก็อาจจะหิวแหละเพราะฉะนั้นก่อนเดินทางบางทีกินให้อิ่มนอนให้หลับกับคุณผู้ฟัง เราไม่รู้เลยว่าจะไปเกิดอะไรขึ้นไปหวังน้ำบ่อหน้าไม่ได้เลย
อืม
นะคะอ่ะหลายคนส่งมาว่าดูน่าตื่นเต้นนะคะ แต่ขอเลือกอยู่กับที่ดีกว่าขึ้น
อืม
E F M Short News.
สินแสคนดัง แนะวิธีแก้กรรม ต้องแบมือเท่านั้น
E F M Short News.